นี่มาทำงานมากินข้าวข้างนอกด้วยจ้า มีผลไม้ มีแกงส้ม มีน้ำ มีทีจ้าวันนี้ เราก็มาแก้แกงด้วยจ้า แกงส้ม กินจ้า มากินข้าวด้วยจ้า มาทำงานด้วยวันนี้ แกงส้มเรียบร้อยนะคะ กินข้าวข้างนอก เพราะว่าข้างนอก ข้างในแคนทีนเขาทำไอ้นี่ เขาทำไฟ เราก็เลยกินข้าวบ่ได้ ขอลอง แซ่บๆ ตอนนี้อังกฤษก็ 3 โมงเช้า 3 โมง 22 เมืองไทยก็บ่าย 3 ข้าวแล้วจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ นี่ปลาหมึก อันนี้ก็ไข่ปลา อร่อย อยู่อังกฤษแล้วจ้า พักเบรก เบรกกินข้าว 15 นาที เป็นอะ ไข่ปลาอีกจักคำ อร่อย วันนี้ไม่กินกาแฟ กินกรีนที ชาร้อนอย่างเดียว ครับ เป็นไงมั่งเนาะเนี่ย ไงอะไรกินข้าวเนาะ ชีวิตเองก็มีสองอย่าง ทำงานที่บ้าน หน้าที่ทำงานแล้วก็หน้าที่คุณแม่ มาดิจ้า กินข้าว อีกสักคำหนึ่ง แซ่บเวอร์ ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า